ที่เปลี่ยนแม่ปั๊มคลัทช์บน ISUZU Dmax ไอ้ถอดน็อตนี้ออกมาก่อน มีน็อตอยู่4ตัวนะครับ1 2แล้วก็3 4ตัวนี้ถอดออกด้วยก็ได้ตัวนี้คลายออกเลย ถอดไอ้ขากดคลัตช์มาก่อน แล้วค่อยถอดตัวล่าง ตัวล่างจะมีน็อตอยู่2ตัว มีตัวบนตัวล่างก็คลายออกมาก่อน ง่ายๆ ถ้ามันถอดยากก็ถอดตัวนี้ออกก่อนก็ได้ตัวนี้ถอดออกไปเลยมีน็อตอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวมองไม่เห็น แล้วข้างบนตัวหนึ่ง มีน็อตอยู่2ตัวนะบนล่าง ครับถอดขากดขาก่อนอย่าเพิ่งถอดแม่ปั๊มตัวบนนะ ถอดยากตัวนี้แคบ ถอด ตัวนั้นได้แล้วค่อยมาถอดตัวบน ถอดตัวนั้นได้แล้วค่อยมาคลายตัวนี้ออก คลายน็อตนี้ออกเลยอย่าให้น้ำมันไหลออกอย่าให้น้ำมันนี่ไหลออก เอาเลย ถ้าน้ำมันไหลออกไล่ลมยากครับ